รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะชวนไปเที่ยวแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของย่านเจริญนคร ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดในทุกมุมของร้านเลย ว่าจะดีเลิศขนาดไหนจะสวยขนาดไหนตามไปชมกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ นี่คือร้านอร่อยเปิดใหม่ คอนเซปต์ไดโนเสาร์แลนด์มาร์คแห่งใหม่ย่านเจริญนคร หกสิบสี่ ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าร้านนี้เขาเชิญให้เรามาสัมผัสความตั้งใจ ความใส่ใจของร้านที่มีซ่อนอยู่ในทุกมุมทุกพื้นที่ของร้าน เริ่มตั้งแต่มาถึงปุ๊บ สะดวกสบายด้วยที่จอดรถกว้างขวาง เพราะการพยายามจับจองที่ดินโล่งๆหนึ่งไร่เอาไว้เพื่อเป็นที่จอดรถสำหรับผู้มาชิมโดยเฉพาะ มาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนี่ไงทีเล็กแกสโตรบาร์ร้านนี้เนี่ยนะเขารวมกลุ่มกันนะ ของกลุ่มเพื่อนที่เขามีใจอยากอยากทำร้านด้วยกัน อุ้ย
อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณท็อปครับคุณชู่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ
นี่นี่นี่
สวัส
้
เจ้าของร้านพี่โลพี่โลโอ้
ดีครับ
ครับครับครับ
โหพี่โลพี่โลเพื่อนพี่โลนี่อายุเท่าไหร่กันบ้างฮะ
โอ้ โอ้อยากให้พูดถึงอายุสิครับแม่เดี๋ยวหันไปมองไดโนเสาร์ก่อนดีกว่า
อ๋ อ
<laughs>
ไม่เพราะว่าก็บอกว่ารวมตัวกันของกลุ่มเพื่อนที่อยากจะทำร้านแนวเดียวกัน
ใช่
แล้วก็เลยอยากรู้ว่า
ครับ
generation ที่มารวมกันเนี่ยประมาณแบบรุ่นเดียวกันกับพี่โลเลยหรือเปล่า
มีทั้งรุ่นเดียวกันมีทั้งรุ่นน้องคำว่าทีเล็กเนี่ยอยากถามคุณท็อปว่านึกนึกถึงอะไรถ้าพูดถึงทีเล็ก
อุ๊ยต้องบอกว่าเป็นเป็นราชา เดียวกัน แล้วก็เลยอยากรู้ว่า
ครับ
generation ที่มารวมกันเนี่ยประมาณแบบรุ่นเดียวกันกับพี่โลเลยหรือเปล่า
มีทั้งรุ่นเดียวกันมีทั้งรุ่นน้องคำว่าทีเล็กเนี่ยอยากถามคุณท็อปว่านึกนึกถึงอะไรถ้าพูดถึงทีเล็ก
อุ๊ยต้องบอกว่าเป็นเป็นราชาของไดโนเสาร์ที่ดุที่สุดนะลูกนี้ชอบตอนเด็กๆนี่ต้องอ่านประวัติ
โอ้
ผมนึกได้ไลคล้ายๆ
โห
Lion King อ่ะ
โอ้แต่จริงๆของพวกเราเนี่ยเรามองถึงทีเล็กเนี่ยมันมันมีความ
อ่า
elegant อ่ะมันมีความสง่างามแล้วก็มันเป็นตำนาน
โอ้ อืม
มันคล้ายๆพวกเราเลยครับที่ที่พวกเราเนี่ยคบกันมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ นี่อันนี้แบคคิโอซอรัสกินพืชอันนี้ ที เร็กซ์ ตัวใหญ่เลย
แม่ชอบอะไรครับ
ครับ
แม่ชอบแบคคิโอซอรัสเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงก็ชอบกินพืชไม่ทำร้ายใครค่อยๆกินค่อยๆกิน happy
อ๋อ แล้วแล้วปัจจุบันนี้ทานมังสวิรัติด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะกินเนื้อค่ะ
กินเนื้อใช่ไหมครับ
อ้าว
เราอยากรู้จังเลยว่าเออในร้านนี้เนี่ยพวกแนวทางหรือว่าสไตล์ร้านอะคำว่า gastro bar เนี่ยมันมันต่างกับ
ครับ
แปลว่าอะไรอะครับ
บาร์อื่นอะไรยังไงฮะ
คืออยากจะบอกงี้นะครับคำว่า gastro bar เนี่ยมันคืออาหารเครื่องดื่มบรรยากาศแล้วก็การบริการที่ดีที่เราใส่ใจด้วยด้วยจิตวิญญาณของพวกเราทุกๆคนแล้วก็สามารถนั่งอยู่ได้ทั้งวันผมอยากจะให้ลูกค้าของเราทุกคนเนี่ยเป็น วี วี ไอ พี ทุกๆคน
อืมพี่โลขา
ครับ
ร้านนี้เปิดยังคะ
ยังไม่เปิดอย่างเป็นทางการครับ
เอากลับค่ะลูกกลับกลับกลับ
เรา P
มันยัง
P P Open แต่สำหรับคุณท็อปกับคุณชู่มาเนี่ยเราเปิดให้เป็นพิเศษอยู่แล้วครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ย
โหนี่รู้สึก
ไม่ได้เลยครับนี่คือนี่แหละครับ
รู้สึกคิงอ่ะรู้สึกคิงอ่ะคิง
ขอบคุณที่ให้เกียรติเรา
ครับ ครับ
อ๋อครับ
นะคะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นความตั้งใจที่อยู่ในไม่ว่าจะเป็นหน้าตาอาหารชนิดของอาหารขนมทุกสิ่งทุกอย่างความเป็น
เรา
T-Rex Gastro Bar
ครับ
พี่โลนำเลยค่ะ
ครับเชิญเข้าบ้านของเราเลยครับ House ครับ
เชิญค่ะ ค่ะไปแลนดุยแดนไดโนเสาร์ค่ะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็ช่วงที่เรามานั่งทานเนี่ยบรันช์จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงถึง สิบเจ็ด น.
อื
แต่อาหารช่วงช่วงบรันช์ที่ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับจะเปิด
ม
สิบโมงถึง สิบหก น.
อ่ะแล้วแปดโมงนั่นขายอะไรฮะ
อ่าก็จะมีพวกครัวซองมีแซนด์วิชช่วงช่วงช่วงแปดโมงถึงใช่ครับจะจะมีเครื่องดื่มมีกาแฟให้ให้ทาน
อ๋อคือแบบกาแฟ อะไรอย่างเงี้ยที่แบบตอนเช้าๆมากิน
จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าหน้าตาบรันช์ของที่นี่เนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ้โหตื่นมาแล้วเร่งรีบแล้วรีบรีบทำอาหารแล้วออกไปทำงานบรันช์เขาคือประณีตมากเดี๋ยวให้พี่พี่โลแนะนำหน่อยอันนี้คือ
อ่าอันนี้คือข้าวผัดอเมริกันสูตรทีเล็กนะครับครับ
สำหรับกี่ท่านฮะเนี่ย
คือจริงๆสำหรับคนที่ทานจุกๆเนี่ยผมว่าท่านเดียวก็
ก็เอาอยู่
ก็อยู่ครับมันจะนอกจากความพิเศษที่เราเห็นด้วยด้วยหน้าตาแล้วเนี่ยนะครับจะมีเบคอนลมควัน
ความใหญ่ ว้าว
มีไก่ทอดแต่ข้าวผัดที่เห็นตรงนี้นะครับเราใช้แคนเบอรี่ครับ
อันนี้
อุ้ยแครนเบอร์รี่อร่อย
เพราะเพราะเราใส่ใจในในสุขภาพแล้วนี่คือถั่วและญี่ปุ่นเป็นไงครับ
อืม
ไก่กรอบดีมากแห้งไม่มัน
ข้าวผัดอเมริกันต้องอย่างเงี้ยครับข้าวนี้อร่อยมากเลยครับ
ครับ
รสชาติที่ผมชอบเลยครับ
แล้วตัวแฮมหอมมากนะไม่ว่าแฮมไม่ว่าเบคอนลมควัน
ใช่ครับเราลมควันมาก็
ยกเก็บเอาไว้ให้ชู
เฮ้ยไก่อร่อยนะไก่มันทอดยังไงอะฟูมากเลยอะ
คือตรงเนี้ยที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะครับในช่วงเวลานี้เราจะเรียกว่า house มันหมายความว่าบ้านเพราะเราอยากให้ให้เป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่พวกเราอยู่กันเหมือนครอบครัวเหมือนบ้านแล้วคนที่ที่เข้ามานั่งทานก็อยากจะให้เหมือนเข้ามาทานอาหารกันอยู่ในบ้าน
อืม บ้านนี้เมนูนี้เรียกอะไรคะบ้านนี้
อันนี้เมนูนี้สลัดแซลมอนครับ
แล้วน้ำสลัดเป็นน้ำสลัดอะไรฮะ
คือยูสุครับ
ทำสดทำเองใช่ไหมฮะน้ำสลัดก็ทำใหม่
ใช่ ทำใหม่ครับ
จะบอกว่าในแซลมอนสลัดเนี่ยนอกจากผักนะฮะมีผลไม้หลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นส้มแล้วก็ลูกพีช
มีส้มแมนดารินมีลูกพีชมีสตรอเบอรี่
อ่า
ครับลมควัน
ยันอ้าปากไหวนะ
มันจะสดชื่นมากเลยครับพอพอทานเข้าไป
สดชื่นแล้วหอมมากเลยแบบ smoked แซลมอนดีมากชิ้นหนาแล้วกลิ่นกลิ่น smoke นี่แบบอื้อหือ
ไม่เชื่อเลยนะมันทุกอย่างมันเข้ากันได้อะคือแบบผมไม่เคยเชื่อแบบผลไม้กับแซลมอนกับยูสุมันเข้าแบบได้ดีขนาดนี้ครับดูนะ
ครับ
อ่ามาที่ตัวนี้ค่ะ
อันนี้คือ sourdough แซลมอนนะครับอะโวคาโด
แล้วของลูกชู่เดี๋ยวดูเป็นเด็กผู้ชาย
อันนี้ซาว sourdough เบคอนลมควันกับ
ว้าว
ไข่จะจะสังเกตดูจะมีความกรอบนอกนุ่มในเห็นไหมครับ
เพราะว่าเป็น
ใช่เบี้ยตัดง่ายมากเลยอะ
ครับ
อ้าว
นี่แหละครับจะเห็นไหมครับเสียงจะออกมาเลยว่ามีความกรอบนอกนุ่มใน
เราอบเอง
ใช่ครับทำเองเลยครับก็ก็จะทำตีซอสเองอะไรเองหมดทุกอย่าง
ลูกเป็นไง
ผมชอบเบคอนมากเลยอะ sourdough ก็ sourdough ก็อร่อยอยู่แล้วครับแต่ผมชอบเบคอนมากเลยเบคอน juicy มากเลยแล้วก็นุ่มปกติผมกินเบคอนไปผมตอนแรกผมเห็นอะผมรู้สึกแบบอุ้ยน่าจะแบบ oily น่าจะแบบดีหรือเปล่าแบบแบบผมรู้สึกไงตอนกินไปอะรู้สึกแบบอุ้ยอร่อยมาก
ครับ
ข้างๆ juicy อะไม่ oily มากเลยครับผมว่านี่แบบ not oil อะผมรู้สึกแบบมันน้ำอะพูดยังไงอะ
มันชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นอะเนาะแล้วก็ไม่แข็งกระด้างแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ไม่อมน้ำมัน
แล้วก็ออกหวานหน่อยนิดนึงอันนี้มันใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่า
มันมันก็จะมีพวกน้ำผึ้งมีอะไรเข้าเข้ามาด้วยนะครับ
สัมผัสความตั้งใจได้ตั้งแต่คำแรกแต่เดี๋ยวคำต่อไปเห็นบอกจะจัดเซตใหญ่ให้เราใช่ไหมฮะ
ครับถ้ายังสู้
อยากจะรู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหนนะคะสำหรับที่ T-Rex นี่เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะเซตใหญ่นะคะ
ได้เลยครับ
เตรียมตัวให้พร้อมแล้วขึ้นขบวนรถไฟแห่งความอร่อยกับงานลิ้นติดโปรแฟร์เมนูติดดาววันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก มกราคมนี้ก้องปิยะและท็อปดารณีนุชจะเปลี่ยนแฟชั่นไอแลนด์กลายเป็นสถานีความอร่อยรวมเมนูเด็ดเมนูดังติดดาวกว่าพันเมนูจากร้านดังทั่วไทย
ถ้าเกิดพูดถึงปลาทูนะคะต้องร้านนี้ไงบ้านปลาทูมหาชัยสวัสดีเฮีย
สวัสดีครับผมเราคัดสรรแต่ปลาทูที่เกรดเออย่างดีมาเลยนะครับผม
อันนี้คือปลาทูนึ่งนะคุณท็อป
ใช่ก็คือขาวสวยอ้วนสั้นสดใหม่จืดมันไม่แข็งไม่เค็ม
อันนี้เป็นปลาอินทรีฮะรสชาติกำลังดีจะไม่เค็มปิดปีเหมือนกระดานทั่วไปชาเตี้ยต้มเค็มหวานโบราณอันนั้นราคามีร้อยร้อยยี่สิบแล้วแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะฮะ
และน้ำปลาทูคุณเด็ดยังไงเฮีย
รสชาติกลมกล่อมหาทานยากสมัยนี้ถ้าไม่อร่อยหิ้วก้างมาคืนได้ของเรานี่ได้เลยครับผม
ขอบพระคุณเฮียบ้านปลาทูมหาชัยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
กะละแมค่ะ
ร้านกะละแมบ้านคุณย่า
กะละแมมีกี่แบบจ๊ะพี่จ๋า
มีสองแบบครับตอนนี้ครับ
อะไรบ้างจ๊ะ
มีรสดั้งเดิมกับรสใบเตยจ้ะนอกจากมีกะละแมแล้วก็มีกล้วยกวนกล้วยตากกายศาสตร์ของโคราชก็มีนะฮะ
ลูกหยี
จากปัตตานีครับผม
เขาเป็นรวมของฝากอ่ะ
นี่อะไรคะส่วนเริ่มเลยค่ะ
ฝั่งนี้เป็นของทอดครับผม
ราคาเท่าไหร่คะคุณพี่
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทจากคุณ
ร้านนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยแปดสิบหนึ่งกิโลจ้ะ
แน่นมากใช้กะทิสดร้อยเปอร์เซ็นต์แป้งข้าวเหนียวโม่เองทำใหม่สดทุกวันนะคะบอกก่อนเลยว่าน้ำตาลมะพร้าวด้วยเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใช่สารกันบูดบ้างใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับผม
อิสลามทานไม่ได้ได้
ทานได้สบายมากครับผม
อ้าวแวะมาเลยไหมคะร้านนี้ค่ะกะละแมบ้านคุณย่าบายของฝากย่าปูค่ะ
งานเดียวที่รวมความอร่อยทั้งคาวหวานเซ็นเตอร์คอร์ทชั้นหนึ่งศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ สิบหกถึงยี่สิบหก มกราคมนี้พบกันในงานลิ้นติดโปรแฟร์เมนูติดดาวเท่านั้น
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดดาว
ลิ้นติดดาว Around the world
โอ้โห
โว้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  Around the world โว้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 
สนับสนุนโดย เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly นี่มาถึงแล้วนะคะ นี่คือเมนูจานหลักค่ะ แต่ลูก อันนี้เป็นเมนูอาหารไทยนะคะ ก่อนที่เราจะไปอร่อยกับเมนูจานหลักของ T-Rex Gastro Bar เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะพาลูกเนี่ยไปลองชิมเมนูนานาชาติค่ะ ช่วงนี้เนี่ยนะเรา go inter นะลูก ในช่วงอร่อยติดดาว Around the World ค่ะ
นี่ค่ะ คุณท็อปคุณชู่ค่ะ ลิ้นติดดาว Around the World นะคะสำหรับอาหารรอบโลกในวันนี้นะคะ เป็นไรครับพี่ยอขา
อันนี้เป็นเมนูที่เรียกว่าลูกชิ้นกุ้งลิ้นจี่นะครับ
ค่ะ
ของฉางอันเลยนะครับที่สำคัญคือสมัยก่อนเนี่ยนะครับหยางกุ้ยเฟยเนี่ยหนึ่งในสี่สาวงามของจีนใช่ไหมอ่าก็ทางจักรพรรดิถังเสวียนจงเนี่ยนะครับก็หลงไหลตัวนางมาก
สาวงามของจีน อืม
ก็ต้องการจะเอาใจนะฮะก็อยากจะสั่งลิ้นจี่สดที่อร่อยเนี่ยซึ่งมันอยู่ห่างไปตั้งสองวันสองคืนเนี่ยกว่าจะมาถึงเมืองนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยออกแบบทำอาหารชนิดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับลิ้นจี่จริงๆนะครับแต่ว่าทำจากกุ้งผสมกับหมูนะครับใช่
อืม เพื่อที่เอาใจพระนางหยางกุ้ยเฟย
หยางกุ้ยเฟยใช่แล้วครับผมนะฮะ
นะคะนี่ก็คือ มื้อเด็ดของวันนี้ที่แนะนำให้คุณท็อปกับคุณชูได้ดูนะคะลิ้นจี่เอาใจหยางกุ้ยเฟยนะคะเป็น
หยางกุ้ยเฟย
หมูกับกุ้ง
กำลังจะชิมแล้ว
อืมข้างนอกแข็งแข็งกรอบกรอบกรุบกรุบมีความเค็มอืมอร่อยจริงค่ะนี่ค่ะคือหนึ่งในเมนูของลิ้นติดดาว Around the World นะครับซึ่งเรามากับ Go Together Travel นะคะพี่ยอดนะคะขอบคุณมากครับพี่ยอดค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะอาหารจีนนะวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะต้องบินไปกินเอง
ได้
เนาะแต่ตอนนี้เอาเมนูตรงหน้าเราดีกว่าเนาะต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นเมนูอาหารไทยที่น่าทานมากซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยตานะกว่าจะเป็นเมนูหน้าตาสวยขนาดนี้ต้องใช้เวลานะแล้วเขาก็ยอมใช้เวลาใช้ความตั้งใจเพื่อจะให้เรามีทั้งเมนูหน้าตาดีแล้วเดี๋ยวเราชิมให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า
เริ่มจากอันไหนนี่
เอาตรงหน้าเลยไหมเอาตรงหน้าพี่โลเลย
อ๋อ นี่ข้าวผัดข้าวผัดกะเพรา
ข้าวผัดอะไรอะคะพี่
เนื้อโหนกจากราชบุรีนะครับนี่เอามาจากราชบุรี
หนัง
ก่อนที่จะเอามาทอดเนี่ยนะครับ เราเอาไปอบลมร้อน ห้า ชั่วโมง ก่อนที่จะเอามามาทอดให้ให้ให้ได้ทาน
ขอใช้มือได้ไหม
เป็นพิเศษดีเลยครับ ผมผมทานทีไรผมก็ใช้มือ กัดเข้าไปเลยครับอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยก็แบบกรอบข้างนอกนุ่มในอ่ะ
ถูกต้องเลยครับ
อืม
วิมันกำลังดีอ่ะ
หอมฟุ้ง
ครับถ้าผมมาที่นี่ผมผมก็จะทานเมนูนี้ครับ
อืม เฮ้ย
เหรอฮะ
ครับ
แสดงว่าเมนูนี้เป็นสูตรของพี่โลป่ะฮะเนี่ย
ทุกๆคนร่วมกันดีกว่าครับไม่เป็นไม่เป็นคนใดคนหนึ่ง
เหรอฮะ
เพราะว่าพวกเราทุกคนมีความเป็นยูนิคเป็นเอกภาพ
เราจะมองดูในร้านแล้วเรายังไม่เห็นใครรุ่นเดียวกับพี่โลเลยดูเด็กๆกันทั้งนั้นเลยอะพี่โลมีกี่ generation ฮะประมาณ
ตอนนี้มีอยู่สาม generation อยากอยากอธิบายอย่างนี้นะครับทำไมเราอยาก ได้มีความ generation ที่มีความแตกต่างกัน ทุกอย่างที่มารวมกัน มันจะอยู่ด้วยความร่วมสมัย
อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะในการทำร้านที่สามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงกับทุกคนได้
อันนี้มัดมัดมัสมั่นนี่ใครๆก็บอกว่าเอ้ยมันมันก็คือมัสมั่นคืออย่างนี้ครับซูวีด้วยอุณหภูมิ หกสิบแปด องศา มันจะเป็นมีความจุยซี่ซึ่งแบบด้วย เครื่องแกงอะไรต่างๆเนี่ยก็ทำเอง
ทำไมมันหอมอย่างกับขนมอ่ะ
หอมอ่ะเมื่อวานกำลังดีนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ที่พี่บอกเลยแบบนุ่มมาก
มันเป็นกลิ่นของอบเชยเครื่องเทศแล้วก็กลิ่นหอมของของถั่วอยากกินเมนูไหนเป็นเมนูต่อไป
ก็โอ้อันนี้ก็ได้แม่
นี่เป็นผ้าทูน่าทูน่าเนี่ยเป็นเกรดของเซซามินะครับสามารถทานดิบได้
โอ้หน้าตานี้ดูแบบโอ้โหหรูหราแต่น้ำยำถึงรสอันนี้รสมากอันนี้รสมากแม่ต่อปลาหมึกแล้ว
น่าอร่อย
ตัวนี้คือ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มก็เป็นปลาหมึกลากอวนดำจากที่สมุทรสาครที่ที่บอกว่าลากอวนดำนี่คือยังไงครับเป็นลากตอนกลางคืนครับแล้วก็มาตอนเช้า
อ๋อก็คือสดมากเลย
จะมีความสดอยู่แล้วครับ
อืมกรุบกรุบ
นะไข่เค็มก็ไม่เค็มเวอร์ไข่เค็มของอะไรฮะเนี่ย
ไข่เค็มชัยยาครับ
อืม
กรุบกรุบอ่ะชอบโอ้โหชอบนวดมากเลย
เนื้อดีมากเลยอ่ะ The Must เลยล่ะ The Must
กรุบกรุบอ่ะกรุบกรุบ
นี่คืออีกหนึ่งเมนูของอาหารไทยซึ่งเป็นจานหลักนะฮะ
ก็กุ้งกับไข่นกกระทาราดซอสมะขามก่อนที่จะเอามาทอดเนี่ยนะครับไข่นกกระทาเราเอาไปต้มในอุณหภูมิที่แบบคล้ายๆซูวีเหมือนเช่นกันแหละครับเพื่อเพื่อต้องการให้มันมีความนุ่มเนี่ยนะครับ
ซอสมะขามอันนี้ The Must กำลังจะบอกว่าว่าให้ติดดาวห้าจานนี้สำหรับอาหารไทยของ T-Rex ลูกติดดาวอะไร
มาครับ
แม่ก็เหมือนกันอันดับหนึ่ง
โอ้
อันดับสองอันนี้
อันนี้ครับคือแบบอันนี้อร่อยหมดแล้วแต่อันนี้ครับ
จานหลักของที่นี่ที่เป็นอาหารไทยเราได้ชิมแล้วเอาเดี๋ยวย้ำกันเอาไว้หน่อยตอนนี้จริงๆเปิดแล้วนะคะทานได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยแต่ถ้าเป็นอาหารหลักนี่ก็จะเริ่มสิบโมงเป็นต้นไป
ใช่ครับ
นะคะอยากให้พี่โลฝากหน่อยว่าพิกัดร้านอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
ก็อยากฝากร้านไว้นิดหนึ่งทีเล็กแกสโตรบาร์ของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ซอยเจริญนครหกสิบสี่นะครับถนนเจริญนครนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก สี่ครับ
โทรมาสอบถามโทรมาจองที่นั่งได้เลย
อร่อยสมกับชื่อร้านเลยอะครับ Dinosaur T-Rex แบบแข็งแรง
ไม่ได้อยู่ที่แบบคอนเซปต์หรือแนวคิดของร้านนี้นะต้องนึกถึง เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly การรับประทานนมผึ้งควบคู่ไปกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายและนี่ค่ะยังเป็นนมผึ้งแท้ที่นำเข้าจากประเทศออสเตรเลียสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ดูรีวิวเพื่อจะเพิ่มความมั่นใจนะคะได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ
ลิ้นติดดาว
Around the world โอ้โหโอ้โห
เตรียมตัวให้
ติดดาว
Around the world โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โห เห็นหน้าตาเมนูอาหารแล้วต้องบอกว่าสมแล้วนะคะ ที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เราอยากให้ทุกคนมาเช็คอินกันนะ นี่มันเป็นอาหารแนว western จากประเทศอะไรยังไงสไตล์ไหนบ้างคะ
อเมริกันเลยครับซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อ่า
หมักจากซอสเครื่องเทศอะไรเนี่ยถึง สิบเก้า ชนิดก็รสชาติก็ต้องบอกว่าลองต้องลองทาน
ตัวนี้แหละฮะตัวนี้
อันนี้ก็เป็นซุปทรัฟเฟิลมีความหอม ผมว่าไม่ไม่แพ้ที่ไหนทุกที่อะครับ
ในหมวดหมู่ของการเป็นซุปทรัฟเฟิลนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ลูกชู่มองอยู่ตาเป็นมันเลย
ไอ้เนี่ยครับที่ที่อยากจะบอกว่ามันเป็นมันหวานทอด เราได้มันหวานมาเนี่ยครับกว่าจะทอดได้กรอบอย่างเงี้ยต้องพยายามทำแล้วก็มีพาเมซานชีสด้วย
มันต่างจากการทอดมันฝรั่งเหรอคะพี่โล
มันต่างกันมากครับ เพราะว่าต้องต้องอธิบายอย่างนี้นะครับ มันหวานเนี่ยมันจะมีนี่ครับน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยมันเวลาทอดเนี่ยมันจะน้ำตาลมันจะออกมาพอมันออกมาปั๊บเนี่ย
มันกลายเป็นเหมือนเชื่อมเชื่อม
ใช่ครับแล้วมันจะนิ่มมันก็มันก็ไม่ไม่กรอบไม่แห้งไม่กรอบ
ครับไม่กรอบอ่ะ
เห็นไหมครับลองลองลองดู
แต่นี่มันแห้งแล้วกรอบ
กว่าจะได้เป็นอย่างเงี้ย
ทิ้งไปเยอะ
ทิ้งไปเยอะครับ
เหรอฮะพี่ขาตอนแรกที่มันทอดยากทำไมไม่เลิกทำไป
เราไม่เคยล้มเลิกอะไรง่ายๆอยู่แล้วครับคืออะไรที่ที่ยากเนี่ยมองว่าเป็นเป็นสิ่งที่ท้าทายพวกเรา
และเพราะไม่ล้มเลิกก็เลยได้มันหวานทอดที่อร่อยแหละให้ทุกคนได้มาลองชิมวิก่อนจะชิมเมนูต่อไป นึกถึงคนนี้มากค่ะเขาชอบเมนูนี้จริงๆ
พี่ภูสวัสดีพี่ภูค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
พี่ภูก็กินอาหารอร่อยอร่อยพี่ภูมีอะไรดีๆให้หนูบ้าง
นะ ดีเลยนี่เลยครับนี่
โอ้โหไหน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 
เบนจออยดีแอคทีฟอายุมากขึ้นออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์เบนจออยดีแอคทีฟเป็นน้ำมันสกัดเป็นงาดำด้วยและมีสารสกัดอย่างอื่นอีกทั้งหมดเก้าชนิด
อื
ขอมอบสิ่งดีๆเอาเข้าโปรเลยดีกว่า
ม เอาเลย
นะครับวันนี้ซื้อสามแถมสามยังไม่พอนะครับสำหรับห้าสิบสายแรกแถมชามเซรามิกอันนี้เอาไปอีกหนึ่งชุดสามใบและหมอนอิงใบใหญ่ๆอีกหนึ่งใบทั้งขอแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทครับโทรมาเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ หรือว่า add ไลน์ แอท ช็อปมาเนียก็ได้เอามาแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หกสิบเอ็ดจ้ะ
กินมานานแค่ไหนพี่ภู
<laughs> พี่กินมาสิบปีแล้ว
บ้า
นี่เข้าปีที่สิบเอ็ด
บอกใครบ้างคะ
เหมาะกับวัยอย่างเราสั่งเลยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับทานจริงนะเนี่ยเดี๋ยวท้ายดู
เออทานเอง
ทานจริงทานมาสิบปีสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลังกายแล้วเสริมด้วยตัวนี้ครับเบนจออยดีแอคทีฟบอกอย่างนี้มีสารสกัดทั้งเก้าชนิดนะครับงาม่อนงาดำรำข้าวมะพร้าวน้ำมันปลาถั่วดาวอินคาน้ำมันกระเทียมสารสกัดจากพริกไทยดำและขมิ้นชันด้วย
อ่า
อ่านี่คือสารสกัดที่เขาเรียกว่าสกัดแบบสกัดเย็นนะครับโรงงานก็ได้มาตรฐานนี่พี่ไปดูมาแล้วนะครับจากภาพที่เราเห็นคัดวัตถุดิบจากแหล่งคุณภาพที่ดี เอามารวมกันไว้ในกระปุกนี้ ทานทุกวันดีทุกวัน
รีบโทรเลยค่ะ โปรรอบสุดท้าย
โปรรอบสุดท้ายนะครับ ซื้อ สาม กระปุกแถมอีก สาม กระปุก แต่ยังไม่พอสำหรับ ห้าสิบ สายแรกที่โทรเข้ามานะครับ แถมชามเซรามิกอีก สาม ใบ หนึ่ง ชุดนะครับ และหมอนอิงอีก หนึ่ง ใบ วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท โทรมาเลยครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม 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 ศูนย์ ครับ
ขอบคุณพี่ชมพูค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณท็อปของเธอดีช่วยฉันได้หรือเปล่าคะคุณท็อป
ตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชมสีดีมาก
เอออันนี้แบบดูแบบดูดีมาก
เนี่ย angel hair scallop เนี่ยครับนี่คือ
เป็นสไตล์ไหนฮะ
อ่าอันนี้อิตาเลียนครับ
เฮ้ย
angel hair เนี่ยครับ
แล้วน้ำเนี่ยฮะ
แต่เป็นเย็นนะครับ angel hair เย็น
เฮ้ยเขาชื่ออะไรอะฮะเมนูนี้
Angel hair เย็นซอสทัฟเฟิลพอนสึถ้าทานเนี่ยอยากให้ตัดไปพร้อมๆกันหนึ่งชิ้นอ่าครับแล้วก็ทานไปด้วยกันราดน้ำซอสสักนิดนึงนะครับจริงๆถ้ามาคราวหน้าเนี่ยอาจจะได้ทานทัฟเฟิล
อืมหอมอ่ะ
อืม
ขาว
มันเป็นมิติที่หลายซ้อนเนาะ
จาก อิตาลี
หวานหวานแบบ bitter bitter เค็มๆนิดนึงอุ้ยกำลังดีอ่ะแต่ไม่
เออ
มันแบบว่า
มากเกินไปนะครับผมชอบซอสมากเลยครับ
จริงอ่ะ
ซอสมันไม่แบบ
มันมันเป็นมิติที่แตกต่างอ่ะแล้วคุณคนนี้คือ
ไม่แบบ ทาโก้อะครับ
อ่าอันนี้คือนาโชบาร์บีคิวหมูนี่นี่เราจะมีนะเครื่องเคียงให้สำหรับคนชอบแบบไหนครับก็เลยทำ
ชอบซอส
ชอบหมดแม่กินหมด
นี่ผมชอบอันนี้คืออะโวคาโดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม
คือซึ่งซึ่งใส่พวกเอ่อ tomato ก็เอ่อมะเขือเทศอะไรมาก
หอมมาก
นาโชนี่ดูมันโรตีไหมครับแม่
เออ
แบบแบบนาโชนี่ผมว่าแบบทำแบบที่นี่เลยใช่ไหมครับไม่ได้ไม่ได้แบบ
ครับ ใช่ใช่ครับให้ทำที่นี่ครับไม่ไม่ไม่ได้ซื้อมาครับ
ที่ชอบอะนาโชอย่างเงี้ยนาโชอย่างงี้แบบบางทีนาโชแบบอันนี้กรอบกำลังดีอ่ะ
อืมอืม ตัวนี้ดีมากตัวนี้ดีมากขนมปังนี้ก็เป็น garlic bread นะคะ
garlic ไปเหรอ
ก็ก็โดยใช้ sourdough เหมือนกันนะครับ
แล้วเราจิ้มเลยลูกเราจิ้มเลยนี่นี่
ซุปข้นกำลังดีอ่ะ it's like
ว้าวดู
ไม่ thick มากอ่ะแล้วก็ไม่ water มากอ่ะ
อืม
thick กำลังดี thick กำลังดี
พอกินกับ garlic bread ก็เข้มข้น
อ่าครับ
creamy กำลังดีอะครับผมชอบอันที่แบบมีครีมกำลังดีนะบางทีครีมเยอะเกินก็ได้อัน
เป็น
เอออันนี้ไม่ไม่ติ๊กเกินอ่าเรามาดูตัวนี้นะคะนี่คือไฮไลท์ค่ะจาก
นี้ไม่เยอะครับ
herb สิบเก้าชนิดเลยนะ
อ่า
ผงปรุงต่างๆคุณผู้ชมค่ะ
นี่ enjoy อยู่มั้ง
rib ของเขาเนี่ยสีซอสในการแบบว่าหมักมันออกสีแดงสวยมากอ่ะลูกจ๋าลูก
เราใส่ใจถึงขนาดว่าไม่อยากให้มีความไหม้ความเกรียมของบาร์บีคิวนะครับครับ
herb เขามีความเผ็ดอะไรไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ครับมี
อร่อยจังเลยอ่ะ
เออ แต่นี่มันมีแบบหลายรสชาติมากเลยในซอสอะคือแบบกินไปมีเผ็ดด้วยเค็มๆ
ครับครับ
sour sour นิดนึง
เออเนี่ยเนี่ย
มีเผ็ดอร่อยมากไม่ได้เป็นเผ็ดแบบปาปริก้าด้วยนะ
อ๋อเผ็ดหวานนิดนึง
อืมเกือบจะหม่าล่าแต่ไม่ใช่
หวาน เออได้ได้ได้เนี่ยผมกินกับ curly fries อะ
โอ้โหคุณผู้ชมเราได้ชิมจานหลักของที่นี่นะชุดใหญ่ไปกระพริบทั้งเป็นแบบเอ่อทางฝั่งไทยอาหารไทยนะคะแล้วก็ฝั่งต้องบอกว่าฝั่งยุโรปเนาะมีความพิถีพิถันตั้งใจอะไรที่หากินได้ยากแต่หากินได้ที่นี่แล้วอร่อยด้วยก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่เปิดร้านนี้ที่เริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเป็นบรันช์เป็นอาหารกลางวันเป็นดินเนอร์เป็นแบบบาร์ดื่มโอ้ยได้ครบเลยค่ะ
อยากฝากนิดนึงครับตอนตอนเนี้ย เราเปิดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการ เพราะว่ายังมีอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งจะอลังการมาก ๆ จะมีทั้งคาราโอเกะ ทั้งจะมีห้อง วี ไอ พี
อืม
เออตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนฝากเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะครับ
โอ้
ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก สี่ ครับครับ
ทีเร็ก Gastro Bar นะคะแลนด์มาร์คใหม่ที่อยากให้ทุกคนมาเช็คอินเนาะมาตามหมายเลขโทรศัพท์พิกัด
ครับ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หก ศูนย์ หก สี่ ครับครับ
ทีเร็ก Gastro Bar นะคะแลนด์มาร์คใหม่ที่อยากให้ทุกคนมาเช็คอินเนาะมาตามหมายเลขโทรศัพท์พิกัดก็อยู่ที่เจริญนครหกสิบสี่
ครับ นครหกสิบสี่
มากันได้เลยนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนบอกแล้วเราสองคนเจอหน้าเราทีไรเราจะต้องแนะนำร้านอร่อยเด็ดๆแล้วเป็นร้านที่มีความหลากหลายให้เราได้เลือกกินออกมาใช้ชีวิตกันสุดสัปดาห์นี้ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบาย
สวัสดีครับ